สวัสดีค่ะ A-Day Property คลิกอสังหาพัทยานะคะ วันนี้เรามารู้กันว่าการครอบครองหรือการถือครองกรรมสิทธิ์ของคอนโดมิเนียม 1 โครงการเนี่ยชาวต่างชาติสามารถถือครองได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เขาคำนวณจากพื้นที่ขายของโครงการนะคะ 100% เนี่ยเขาจะแบ่งออกมาเป็น 51% เนี่ยคนไทยหรือโควต้าไทยเนี่ยสามารถถือครองกรรมสิทธิ์ได้นะคะ 51% ส่วนที่เหลือ 49% นั่นแหละค่ะ คือลูกค้าชาวต่างชาติสามารถมีสิทธิ์ครอบครอง หรือที่เราเรียกว่าโควต้าต่างชาตินั่นแหละค่ะ คือ 49% คิดคำนวณจาก 100% ของพื้นที่ขายนะคะ ในส่วนนี้ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าทุกโครงการเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาภายใต้กฎหมายอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ากฎหมายเนี่ยเขาจะคำนวณออกมาเลยนะคะว่าพื้นที่ขายเนี่ยกี่ตารางเมตรนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 40,000-50,000 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็คูณเปอร์เซ็นต์ออกมาเป็น 51% เนี่ยสำหรับขายให้กับลูกค้าคนไทย แล้วก็ 49% เนี่ยขายให้กับชาวต่างชาติ แต่ถ้าหากใครนะคะยังรู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะ กลัวจะโอนไม่ได้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าเขาจะยึดจากสัญญาจะซื้อจะขายนะคะ เพราะว่าในสัญญาจะซื้อจะขายนั้นจะมีระบุเลยว่าโควต้าไทยหรือว่าโควต้าต่างชาตินะคะ แล้วก็ในตัวตารางเมตรที่เราซื้อไปในแต่ละห้องแต่ละยูนิตนั้นมันเท่าไหร่นะคะ เราสามารถเอาตรงนั้นเนี่ยไปอ้างอิงได้นะคะ ก็รู้ไว้ใช่ว่านะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยอาจจะเข้าใจผิดกันว่า เอ๊ะ แล้วไอ้ 49% ไอ้ 51% เนี่ยเขาคิดคำนวณจากตรงไหนเหรอ วันนี้ก็มาเฉลยให้แล้วนะคะ ก็คือคิดจากพื้นที่ขายทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่พื้นที่โครงการทั้งหมดค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ติดตามได้คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ